ครับสวัสดีครับเพื่อนๆกิจกรรมบ่ายนี้ก็ไม่มีอะไรสำหรับการอยู่อุทยานนะครับผม ก็คือการมาเดินออกกำลังกายนี่แหละ นะ วนรอบนึงนะโอ้โหจากที่จอดรถเมื่อกี้นะ ประมาณกิโลหนึ่ง ทางก็จะมีทั้งลงเขา ขึ้นเขาโอ้เดินกันได้เหงื่ออยู่เหมือนกันตอนนี้ผมกำลังเดินวนไปที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับอ้อมมาอีกทางหนึ่งก็ประมาณจากที่ผมจอดรถก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะ แล้วเดินขึ้นเขามาเมื่อกี้ปวดขาเลย ตอนนี้ก็เป็นทางลงนะ ทางลงก็ได้กล้ามขาอีกอันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวนะ ปกติปั่นจักรยานก็เหนื่อยเดินก็เหนื่อยแต่ว่าถือว่ามาอยู่ที่นี่ก็ชิวๆครับนะ ว่างเว้นจากภารกิจไม่ได้มีธุระอะไรอยู่แล้ว ก็ถือว่าได้มาพักผ่อนมาเดินออกกำลังกายนะเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวใส่กล่องแล้วไปกินที่เต็นท์ครับผม ระหว่างทางเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศโดยรอบแล้วกันนะครับ สำหรับการอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว นี่ก็จะเป็นทางเข้ามาแล้วก็เดินลงไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ ลงมาเรื่อยๆจะเจอลานจอดด้านหน้าก็ที่เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้เดินลงเขาละ ใครว่าเดินลงเขาไม่เหนื่อยนะเหนื่อยเหมือนกันนะ ลาดเอียงพอสมควรนะ ต้องเกร็งกล้ามเนื้อพอสมควรนะยิ่งเจ็บขาเจ็บเข่าด้วยนะไปเรื่อยๆครับลงเร็วไม่ได้เดี๋ยวกลิ้งนะครับขึ้นมาก็จะมาถึงตรงที่เป็นจุดบริการ นักท่องเที่ยว บริเวณนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะ ก็ตรงที่ผมพามาเมื่อเช้านี้มาซื้อข้าวกินนะสำหรับคนที่ไม่เคยมานะน้ำหนาว จะมีร้านข้าวให้กินแล้วก็จะเป็นลานจอดรถกว้างๆแวะเข้ามาแล้วก็มาจอดรถได้นะครับแล้วหลังจากนี้พอเราเดินนี้เราก็เดินไปทางด้านนู้น จะเป็นลานกางเต็นท์นะ ศาลาทางด้านขวามือนี่ก็สำหรับคนที่ไม่ได้เอาเต็นท์มานะ ไม่ได้เอาเต็นท์มาก็สามารถที่จะมาเช่าเต็นท์หรือเครื่องนอนอุปกรณ์การนอนที่ตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้จะเป็นศาลานะตรงนี้นะครับ เราเช่าเสร็จปุ๊บเราก็ใส่รถใส่อะไรหรือแบกไปก็ได้แล้วแต่นะ แล้วก็ตรงเข้าไปข้างในทางด้านนี้นะครับ ระหว่างทางตรงนี้จะมีจุดกางเต็นท์เยอะมากนะ ริมถนนซ้ายขวากางได้หมดเลยนะครับนี่ มีประมาณ สามถึงสี่ ลานเลยนะครับที่มาแล้วแบบ มาเป็นครอบครัวแล้วไม่อยากพักเต็นท์เนี่ย สามารถที่จะมาพักบ้านพักได้นะ ที่นี่จะมีบ้านพักหลายหลังมากเลยนะ หกเจ็ดหลังได้มั้งแล้วก็เลือกเอาติดต่อที่ป้อมเมื่อกี้ที่ผมไม่ดูนะ หรือบางคนเขาก็จะมา ค่ายเยาวชนก็จะมาแบบเข้าค่ายอะไรเงี้ยก็มาที่นี่ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ลานแรกนะอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่เห็นไหม ก็ ลานมันจะเอียงเอียงนิดนึงนะเราก็ต้องแบบหามุมหาอะไรนะ ลานตรงนี้จะใกล้กับ ศูนย์บริการท่องเที่ยวสำหรับคนไม่ทำกับข้าวเลือกร้านนี้ก็ถือว่าโอเคนะผมว่า เลือกหามุมที่เหมาะแล้วกันนะ ออกทางด้านขวาก็จะเป็น นี่ หน่วยฉุกเฉินนะครับนะกู้ชีพอะไรก็ว่ากันไป ตอนนี้ก็มีที่ชาร์จมือถือนะ ชาร์จได้นะครับใครแบบไม่ได้เอาอุปกรณ์มาก็มาชาร์จที่ตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชาร์จเครื่องมือสื่อสารมีให้ตั้งกี่จุดนี่ลองดูนะเอาอุปกรณ์กันมาก็มาวางเอาไว้ เติมพลังงานกันที่นี่นะ แล้วก็ลานกางเต็นท์ก็มีทั้งด้านเมื่อกี้ที่เห็นซ้ายแล้วก็มีขวาก็เลือกเอาตามความสะดวกครับที่มานี่ผมคิดว่าถ้ามาจอดรถบ้านนอนตรงนี้นี่ ขอเขาต่อไฟเข้าไปนี่ลากเข้าไปเห็นไหม อืมมีพลังงานใช้นะเออมากางเต็นท์ก็มีพลังงานใช้นะเห็นไหม โคตรแจ๋วเลยนะเออ โคตรเยี่ยมเลยนะครับ กลางทั้งซ้ายและขวาเลือกเอาตามความเหมาะสมยาวไปเลยนะทั้งสองฝั่ง นะได้หมดห้องน้ำตรงนี้มีนะ ฝั่งนู้นห้องน้ำจะไกลนิดนึง นะ นี่ไปฟืบเลือกเอาร่มรื่นดีนะผมว่า มาที่นี่ก็โอ้โหอากาศนี่กลางคืนสิบสามแล้วเมื่อวานนี้ หนาวจัดนะน้ำหนาวไม่เคยทำให้ผิดหวัง นี่ได้ข้าวแล้วกำลังเดินกลับ ก็จะมีน้ำดื่มนะ สำหรับใครที่แบบจะเอาไปไว้ต้มน้ำทำกับข้าวอะไรตรงนี้นะ น้ำดื่มระบบ อาร์ โอ มาเปิดเอาได้เลยนะครับนะ แต่แนะนำว่าเราก่อนดื่มต้องต้มสักนิดนึงก็ยังดีนะ ก็จะเป็นเครื่องกรองของอุทยานอันนี้ฟรีนะเอาขวดเอาอะไรมาเติมได้เลย พอเดินลงมาหน่อยปั๊บก็จะมีแล้วแต่ชอบบางคนก็ชอบแบบริมน้ำนะ มันจะมีริมน้ำริมห้วยนะ โอ้ยมุมบรรยากาศเยอะมากที่นี่นะครับนะน้ำหนาว ถ้าชอบแบบริมห้วยก็ ลงมากางด้านข้างนี้ได้เลยก็จะมีบางพื้นที่ที่เอารถลงมาจอดกางเต็นท์ด้านข้างได้ ริมห้วยชมบรรยากาศ นะตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ feel แบบ ป่าไม้ริมห้วยโอ้แม่ง feel ดีอยู่นะตรงนี้นะครับ นะ ตรงนี้จะเป็นลานสนนะ มีห้องน้ำมีอะไรก็สะดวกดี ลานกว้างนะครับห้องน้ำเยอะนะที่นี่ ของผมที่ กลางนี่เลี้ยวขวาทางด้านนี้นะ ฟืด ซอยนี้นะ แต่ถ้าตรงไปนู่นจะเป็นบ้านพักอีกสองหลังนะ สำหรับคนที่แบบว่า จะนอนบ้านพักก็ติดต่อข้างหน้าได้มีบ้านพักอีกสองหลังนะครับ ก็จะเป็นส่วนตัว เสร็จแล้วจากนี้เข้าไปก็จะเป็น ค่ายเยาวชนแล้วก็ลานกลางเต็นท์ลานสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมกางอยู่นะอยู่ในสุด เข้าไปก็จะเป็นลาน นะ ทุ่งนาน้อยนะลานนี้นะครับมีห้องน้ำอีกสองจุด ส่วนถ้าเลี้ยวซ้ายขึ้นไปทางด้านนี้ ก็จะเป็นในนี่ ค่ายเยาวชนนะครับนะ ของผมนู่นเดินตรงไปจนสุดทางเลยอยู่ทางด้านขวามือก็จะเป็น จุดจอดที่ผมมาแคมปิ้ง วันนี้คนปริมาณคนก็ ช่วงเย็นก็เบาบางลงกว่าเมื่อวานเยอะนะ ถือว่าไม่หนาแน่นเท่าไหร่ ก็มีรถวนไปวนมา แถวตามเนี้ยถ้ามีซอกมีมุมเข้ากลางได้หมดเลยนะ ลองเลือกมุมเอาแล้วกัน นะเนี่ยกลางได้หมดเลย ตรงเนี้ยแต่ว่ามันจะลาดเอียงนิดนึงก็ต้องหามุมหาแนวเอาเอง นะครับส่วนส่วนห้องน้ำมันจะไกลนิดนึงถ้าอยู่ตรงนี้ มันต้องเดินฝั่งทางด้านนี้ฟืด ข้ามไปตรงลาน ที่เป็นทุ่งนาน้อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่แน่นก็อยู่ตรงนี้แต่ถ้าคนแน่นก็ขยับมาอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ ขับรถก็ไปจอดได้เลยนะถ้ารถเป็นโฟร์วินก็มาสุดทางรถผมจอดอยู่นู่น นะ พาเที่ยวชม จุดกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ